อะไรโหรับเปอร์ฟันทีครึ่งหลอด แต่เนื่องจากว่าเรามีโล่ตลอดเวลาเห็นไหมครับเออโอ้โหหายครึ่งหลอด โอ้โหรับเปอร์ใจเย็นดีครับโล่เด้งมาอีกแล้ว Guild Wars เกมนี้มันเป็นอย่างไรหรอครับ เริ่มจบยังเกมเออ Guild Wars เกมไหนครับคุณณัฐวุฒิเดี๋ยวเดี๋ยวมีขออนุญาตแป๊บนึงครับ โอ้โหเลือดไม่ลดอะเพื่อนเพื่อน สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่าแล้วนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์ add ด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Lucky Bear ด้วยนะครับอ่าขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Lucky Bear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Idle นะครับ Adventure นะ วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการหาผ่านประตูแห่งทางไกลนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย โอ้โห เยอะมากครับ แต่ว่าวิธีการเล่นเหมือนกันหมดเลย ตอนนี้เรามาดูที่อันดับดีกว่านะ ตอนนี้มีอยู่ หกสิบสอง เนาะ อันดับสูงสุดจะไปอยู่ที่ โอ้โห ชั้นอะไรวะนั่นอะสี่หมื่นห้าพัน โอ้โห พลังต่อสู้แสนหก เติมเป็นแสนแน่นอน อย่างต่ำ พลังแม่งไปแสนหกแล้วอะคลาสสองแน่นอนนะ ชัวร์โอ้โห วิชาหล่อๆมาเลยนะครับ โอ้โห หนักแน่นอน อ่ะ แต่ว่าอันนี้คือมีสายสายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพื่อนๆสามารถเล่นตามหมีได้ผ่านเหมือนกันนะครับ อ่ะ โดยส่วนการจะเล่นเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆกะจะเล่นเนี่ย เราต้องผ่านตั้งแต่ด่านหนึ่งถึงด่านสามสิบใช่ไหมครับ ทีเนี้ยมันจะมี buff ให้เราเลือกเขาเรียกว่าพลังแห่ง Ragnarok อันนี้มีขออนุญาตนำเสนอเลยนะ buff ที่เพื่อนๆควรจะเลือกและทำให้เราผ่านง่ายเลย อันดับแรกก็คือนะครับ อันที่ห้าเนี่ย Go a m b a n เมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยฝ่ายตนทั้งหมดจะได้รับโล่เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ก็คือเริ่มมาเนี่ยมันจะได้โล่ คือหลักการเล่น เอ่อ เจ้าประตูแห่งแห่งไกลเนี่ย เราต้องทำยังไงก็ได้ครับให้ฝ่ายเราไม่ตายเลยแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเริ่มเกมมาเนี่ยเรามีโล่ที่เท่ากับ เอช พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี มันก็ทำให้เราตายยาก คือถ้าเกิดตัวแท้งเราอย่าง Swordsman หรือ Crusader ไม่ตายยังไงเราก็ไม่ตายแน่นอนนะครับ อ่ะต่อไปอันที่สองก็คือที่ดีที่รองลงมาคือโลกิบัตนะครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้ทุกทุกวินาทีฝ่ายตนจะเพิ่ม Max เอช พี สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องทันทีเลยก็ทำให้เราตายยาก อีกอันนึงที่มีรู้สึกว่าค่อนข้างดีอันคืออันที่สองเลยครับเอ้ยโทษทีครับแถวบ้านเขาละหมาดเขาทุบทุบกันอยู่นะขอโทษอภัยนะถ้ามีเสียงระฆังนะครับ เออพอดีไปซื้อบ้านมาอยู่นนทบุรีนะครับ <laughs> เขาชอบละหมาดกัน อันต่อไป buff ที่สองนะครับ Lighting in Gore นะครับ เมื่อตัวละครฝ่ายโตตนโจมตีคีมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้โบนัส damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ เออ เดี๋ยวมีให้ดู skill ก่อน skill ของนักเวทเนี่ยถ้าเรา Force Drive ใช่ไหมครับ แล้วก็โคบอลเนี่ยมันจะมีโอกาสติด cri rate ซึ่งเวลาติดคีเนี่ยแรงมาก คือเวลาหมีมี buff เนี่ยคีทีสี่ห้าหมื่นเลย เพราะนั้นหมีรู้สึกว่า buff เป็นอะไรที่แบบว่าควรต้องเลือกนะครับ ต่อไปอันอื่นก็ไม่มีอะไรมากแล้ว แต่ถ้าเกิดมีได้ก็ดีนะครับ ออกิมเนีย เมื่อฝ่ายตนเริ่มใช้ skill มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ารับเอฟเฟกต์ต้านทานต่อเนื่อง ห้า วิก็คือทำให้ฝั่งเราตายยากขึ้นนะครับ ไม่ติด buff ที่ไม่ติดอะไรอะเนาะ ต่อไป Eye of the Sky อันที่สาม อันนี้จะมีไม่มีก็ได้ เมื่อเมื่อสัตว์เลี้ยงปล่อย skill มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ออฟื้นฟูฝ่ายตนทั้งหมด สิบ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันน้อยอ่ะถูกไหมแต่บางทีบางทีมันก็ติดนะ สิบ เอช พี อ่ะ เอาต่อไปอันที่สี่ดาบคู่นะครับ เมื่อฝ่ายตนได้รับ heal จะมีโอกาส สามสิบ ได้รับโบนัส Attack หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้ยบวก Attack หนึ่งพันสองร้อย ถ้าเกิดสมมุติเป็นตัว damage ฝั่งเราเนี่ยได้ buff ขึ้นมายิงแรงมากยิงทีเป็นแสนนะ ก็เนี่ยนะครับหก buff ที่ควรมีนะ ถ้าเป็นไปได้ควรมีนะครับ อันอื่นก็ ไม่ต่างอะไรกันมาก นี่เพื่อนๆเลือกตามหมีก็ได้อ๋ออันนี้ก็ดีครับทอเนี่ยมือถุงมือทอเนี่ยเมื่อฝ่ายตนโจมตีคีมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟู ห้า เอช พี ทันทีนะครับ เนี่ยหลักๆการเล่นก็แค่นี้เองพยายามเอา buff ทองมาให้ได้ครับแล้วมันจะเล่นง่ายมากเกมนี้นะ เอาเดี๋ยวมีขออนุญาตไปตีให้ดูอีกสักสามด่านไอ้สี่ด่านแล้วกันสี่ด่านแล้วกันเนาะมันจะจบอยู่แล้วมา ถ้าเพื่อนๆใส่ buff ตามหมีแล้วไม่ผ่านเนี่ยนั่นหมายความว่าพลังห่างมากครับถ้าอย่างนั้นเราก็ไปเอ่ออัพค่าพลังใหม่แล้วแล้วก็มาเลือก buff อย่างที่หมีบอกครับผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆเห็นป่ะตอนแรกเริ่มมาเราจะมีเกาะเห็นป่ะบอสมันจะตีเราไม่เข้าเลยครับเห็นนะมันค่อนข้างโกงอุ้ยแล้วที่ Lightning Bolt เออโอ้โหเห็นป่ะนักดาบหมีแบบชิวๆสิวๆเลย อย่างที่บอกครับถ้านักดาบตัวแท้งเราไม่ตายอีกสามตัวก็ชิวถูกไหม อ๋อมันจะมีบอสบางตัวที่ยิงหมู่นะแต่ว่ามันก็ไม่ทุกตัว อ่าฮาเดสอะไรเนี่ยโกมิวเมื่อเริ่มต้นฝ่ายเราเมื่อใช้ skill มีโอกาสคืนคือคำว่ามีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางทีมันก็ไม่ติดไงถูกไหมดอมิวมีเมื่อฝ่ายตัวละครเราได้รับ damage มีโอกาส สามสิบทำเอฟเฟกต์โลเอ้ยอันนี้ดีอันที่สองอะดีครับเวลาโดนตีเนี่ยมันยิ่งทำให้เราตายยากนะ อันที่สามเรื่องการต่อสู้ทุกเอ่อทุกวิฟื้นฟูสามดีเนี่ยอันที่สองอันที่สามดีแต่มีอันที่สองครับมีเน้นตายยาก เพื่อนๆระลึกไว้เลยว่าทำยังไงก็ได้ขอให้ปาร์ตี้เราไม่ตายเพราะว่าไอ้ด่านพวกนี้ถ้าเกิดตัวละครเราตายแล้วตายเลยนะตายแล้วตายเลยเท่ากับว่าถ้าเราพลาดขึ้นมาเราไปต่อไม่ได้นะครับแทงตายก็คือชิบหายเลย เพราะว่าบอสหลังๆตบแรงมากนะตัว mage ที่โดนตบสองทีตายได้ไม่มีแทงอะ นี่ครับเพื่อนๆเห็นโล่ไหมเห็นไหมเริ่มมามันก็จะมีโล่เลยคือบอสยิงเราไม่เข้านะครับ ใส่ใส่สบายชิวๆ โอ้ Silver Sword ก็ดีเนี่ยเมื่อศัตรูถูกขัดจังหวะการไล่ถูกโจมตีจริงๆมันไม่ได้ขัดตลอดไงถูกไหมอันที่สองเมื่อฝ่ายถูกตนถูกทำให้มึนงง เมื่อเริ่มการต่อสู้ Max เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิบวิมันช้าไปจริงๆอันนี้ไม่ได้มีมีว่าอันที่สองเน้นอะไรที่ตายยากดีกว่าครับ ไอ้พวกขัดเนี่ยเพื่อนๆอยากจะมีอยากอยากจะมีก็ได้แต่ว่าบางทีมันก็ไม่ติดไงคือเราไม่ได้ขัดบอสตลอดมีพูดถูกไหมเอาอะไรที่มันเป็นสร้างโล่ทำให้เราไม่ตายดีกว่า หรือว่าหรือว่าโดนโจมตีนะครับ แล้วก็มีการสร้างโล่ขึ้นไปก็ยิ่งช่วยทำให้เราตายยากโอ้ยเห็นมาบอสมันตบแรงนะอุ้ยอูซอสเมียนหมีโดนทีหายไปเซนหนึ่งส่วนสามเลยอะ แต่นะมีโล่เวลาโดนตีเห็นไหมมันก็ช่วย support นะครับทำให้เราตายยากนะ โอ้โห แบบชิวๆสิวๆบอกแล้ว buff โล่มันดี เอ่อกอลอฮอนเมื่อโจมตีคีมีโอกาส สามสิบลด attack เอออันนี้ก็ดีนะทำให้ทำให้ฝั่งเราตายยากขึ้นนะครับ อันที่สองเมื่อศัตรูโดน damage มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ defense ลบอ๋อ เมื่อสัตว์เลี้ยงและเจ้านายถูกโจมตีมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลด attack อันนี้ก็ใช้ได้อยู่ เออ อันที่สามดีแต่ว่า เพื่อนๆ Swordsman ต้องใส่สัตว์เลี้ยงก่อนนะ ถ้าไม่มีสัตว์เลี้ยงเนี่ย มันจะตีไม่ถึง mage นะครับ ประมาณนี้นะ แต่ว่ามี Swordsman มีใส่สัตว์เลี้ยงเรียบร้อยแล้วเวลาโดนตีก็เท่ากับว่าลดพลังโจมตีของคนที่ตีก็ช่วยทำให้ตายยากนะครับ คืออย่างที่บอกครับ เลือก buff อะไรก็ได้ที่ทำให้เราตายยาก อยากให้เราตายง่ายแค่นี้พอหุยโอ้โห Swordsman มีโดนทีหายครึ่งหลอดอะที่ไม่มี buff นี่กูตายหาไปแล้วเห็นไหมเมียมีโล่กันโอ้โหสบายเลย เออเออเอาดิเออได้ได้นะโดนตีโล่เด้งติด debuff โล่เด้งเป็นไงครับ โอ้โหบอสโอ้โห แบบชิลมาก เออเก็บเอ่อทุก archer archer อันนี้อันนี้ archer ได้นะ ทุกสิบวิ archer ได้รับ สถานะเพิ่มพลังโจมตีก็ใช้ได้อยู่ เมื่อ mage อยู่ในสถานะไล่เวทโบนัสโอ้อย่างนี้เดี๋ยวเราไปใส่ไล่เวทเลยครับ อันนี้สาย Soul Strike ดีมาก อันที่สองเลย นี่ไล่เวทคืออะไรใช่ไหมครับ นี่เดี๋ยวมีให้ดู นี่ถ้าเรา Napalm Beat เห็นไหมครับ จะจู่ชนะไล่เวท ใช้คู่กับ Soul Strike นะครับ นี่มีเรื่อง combo อย่างนี้เพื่อนๆสามารถ เอ่อ ลุยครับ บอสตัวสุดท้าย Doppelganger ละ เฮีย Doppel แม่งฟันอะไรหู Doppel ฟันทีครึ่งหลอด แต่เนื่องจากว่าเรามีโล่ตลอดเวลาเห็นไหมครับเออโอ้โหหายครึ่งหลอด โอ้โห Doppel ใจเย็นดีครับโล่เด้งมาอีกแล้ว Guild Wars เกมนี้มันเป็นอย่างไรหรอครับ เริ่มจบยังเกมเออ Guild Wars เกมไหนครับคุณณัฐวุฒิเดี๋ยวเดี๋ยวมีขออนุญาตแป๊บนึงครับ โอ้โหเลือดไม่ลดอะเพื่อนเพื่อน ยินดีด้วยท่านผ่าน dungeon นี้สำเร็จแล้วรีบไปกดรับรางวัลได้เลยขอบพระคุณขอบพระทัยเราผ่านรางวัลแล้วครับ นี่เห็นไหมได้ของเพียบเลย สุดท้ายเราก็สามารถมาเล่นด่านเดด่านอื่นได้เลยครับ เห็นไหมเริ่มเริ่มมีหักล้างจำนวน ลงไปเลยครับฟับ แต่เราต้องหา buff ใหม่นะ เพื่อนๆก็อย่าลืมหา buff ที่หมีบอกนะครับ ใช้หลักการเดียวกันเซฟนอกก็ใช้แบบนี้ แต่ว่าหลักๆเลยก็คือแทงต้องไม่ตายครับ ถ้าแทงตายคือบรรลัยเพื่อนๆท่องไว้เลยแทงห้ามตาย เอา buff อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเอ่อสร้างโล่ทั้งหมดมันจะมี buff สร้างโล่อยู่สาม buff นั่นแหละเพื่อนๆเอา buff สร้างโล่ อะไรก็แล้วแต่ลด damage อะไรก็แล้วแต่ที่ที่ที่ทำให้เป็นอมตะ อะไรก็แล้วแต่ที่ลด damage ฝั่งเราโดน ขอให้ไม่ตายแค่นี้ครับจบ เพื่อนๆเราลึกไว้เลยนะ ถ้าเกิดเราเล่นด่านนี้เกิดมีตัวหนึ่งตายขึ้นมาเนี่ย ตัวนั้นตายแล้วตายเลยนะตานต่อไปเอาไปใช้ไม่ได้ต้องรอรีมาวี rerun ใหม่พรุ่งนี้นะครับ อ่ะขอให้คนเล่นเกมออ Ragnarok อะไรนะ Idle Adventure ขอโทษนะ Ragnarok เยอะมาก ประตูแห่งทางไกลอย่างมีความสุขนะครับ ขอให้คนผ่านทุกคอนเทนต์นะครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับ